มาต่อข้อที่ 2 กันครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องตรรกศาสตร์ ประพจน์ PQR โจทย์ให้มานะครับ แล้วก็โดยที่ P หรือ Q แล้ว R มีค่าความจริงเป็นเท็จ ก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ Q ก็ต่อเมื่อนิเสธของ P และ R มีค่าความจริงเป็นจริง ข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ดังนั้นเราก็ต้องหาก่อนว่า P Q R แต่ละตัวเนี่ยมีค่าความจริงเป็นยังไง มาเริ่มเลยครับ เอาตัวแรกก่อนนะ ให้ P หรือ Q แล้วทั้งหมด R มีค่าความจริงเป็นเท็จ กรณีที่ถ้าแล้วประพจน์ถ้าแล้วเป็นเท็จ นั่นก็คือ จะมีกรณีเดียวก็คือ จริงไปเท็จได้เป็นเท็จ นั่นก็เลยทำให้เราสรุปได้ว่า R ของเราเป็นเท็จ 100% แน่นอน ตอนนี้เรารู้ R ละ แต่ว่า P หรือ Q เนี่ยก็ต้องเป็น T แต่เรายังสรุปไม่ได้ว่า P หรือ Q ตัวไหนเป็น T เพราะว่ากรณีที่ประพจน์หรือเป็น T เนี่ยมันมี 3 กรณีด้วยกันก็คือ T หรือ T ก็เป็น T T หรือ F ก็เป็น T F หรือ T ก็เป็น T ยังสรุปไม่ได้ครับ เราก็ต้องมาดูกรณีที่ 2 ตัวนี้ Q ก็ต่อเมื่อนิเสธ P และ R มีค่าความจริงเป็นจริง ซึ่งกรณีที่ประพจน์ก็ต่อเมื่อเนี่ยเป็นจริง ก็คือตัวหน้าตัวหลังต้องเหมือนกัน F ก็ต่อเมื่อ F เป็นจริง F ก็ต่อเมื่อ F T ก็ต่อเมื่อ T อันนี้ก็คือค่าความจริงเป็นจริง แต่ว่าถ้าเกิดว่า F ก็ต่อเมื่อ T หรือ T ก็ต่อเมื่อ F อันนี้ก็คือค่าความจริงเป็น F ก็คือเป็น false ก็คือเป็นเท็จนั่นแหละนะครับ ซึ่งเราสามารถตัด R ตัวนี้ได้ว่ามันคือประพจน์ที่มันเป็นเท็จ เท็จ เท็จเจออะไรก็เป็นเท็จ ถ้าเป็นเชื่อมได้เลยนะ เท็จและอะไรก็เท็จ เท็จและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงก็ได้เท็จ แสดงว่าก้อนนี้ถูกบังคับให้เป็นเท็จ พอก้อนนี้เจอนิเสธทำให้ก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นจริง นั่นก็เลยสรุปได้ว่าค่า Q ของเราก็ต้องเป็นจริงด้วยเช่นกัน ถึงจะได้ก้อนนี้ออกมาเป็นจริง T ก็ต่อเมื่อ T ถึงจะเป็นจริงนะครับ ได้ T ออกมาเป็นจริงแล้ว แต่ว่าเรายังสรุปหา P ไม่ได้ว่า P คืออะไร ก็ลองมาดูกันก่อนว่าข้อ 1 2 3 4 ข้อไหนจะเป็นจริงบ้าง โดยที่เราต้องติด P ไว้เหมือนเดิม เรายังสรุปไม่ได้ว่า P เป็นจริงหรือเท็จ มาข้อแรกนะครับ P และ R เราเจอ R เนาะ เจอ R เจอแล้ว ซึ่ง R เรามีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและอะไรก็เป็นเท็จเสมอ ทีนี้เท็จมันแล้ว ถ้าเท็จแล้วอะไรก็ตามก็เป็นจริงเสมอ ยังไงก็คือสมมุติว่า พี่มี F ไปหาเซตของ เอ้ย ไปหาเซตอะไรล่ะ ก็คือ F แล้วหัวใจมีค่าความจริงเป็น T หัวใจตัวนี้อาจจะเป็น T ก็ได้ อาจจะเป็น F ก็ได้ คือเป็นอะไรก็ได้ F ไปอะไรก็ตามก็จะเป็นจริงเสมอ แต่ถ้าหัวใจไปหา F จะได้นิเสธของหัวใจ คือยังไง เช่น ถ้าพี่ให้ว่า T ไปหา F จะได้ว่าค่าความจริงของนั้น ค่านั้นเป็น F แต่ถ้า F ไปหา F จะได้ว่าเป็นจริง ก็คือมันจะตรงข้ามกับตัวหัวใจตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาหัวใจไปหา T ล่ะ ก็จะได้ T เสมอ เช่น จริง เช่นเท็จไปหา T เท็จไปหาจริง ก็จะได้จริง จริงไปหาจริงก็ได้จริงอยู่แล้ว ทีนี้จริงไปหาหัวใจบ้าง พี่ก็จะได้ว่าจริงไปหาหัวใจ ก็จะได้หัวใจ เช่น จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ จริงแล้วจริงได้จริง แค่นี้ อันนี้มันเข้าข่ายของเท็จแล้วอะไรก็ตามก็เป็นจริง โดยไม่ต้องสนว่าก้อนนี้จะเป็นจริงหรือเท็จ ไม่ต้องหา ได้ว่าข้อ1เป็นจริง ซึ่งสามารถตอบข้อ1ได้เลย ทีนี้ข้อที่2 P เราไม่รู้ ติด P ไว้ก่อน เรารู้ R เรารู้ T เรารู้ Q R เราเป็นเท็จ Q เราเป็นจริง เท็จแล้วจริงได้จริง นั่นก็คือ P ไปหาจริง อะไรก็ตามไปหาจริงก็จะได้จริงเสมอ ตามกฎข้อนี้ ข้อ3นะครับ Q แล้ว R หรือ P R คือ F มีค่าเป็น F แต่ P เราไม่รู้ ถ้า F เจออะไรก็ตาม มีค่าความจริงเป็นก้อนนั้น เช่น F แล้วจริงเป็นจริง F แล้วเท็จ เท็จก็คือเท็จเป็ดก็คือเท็จ ไม่ใช่ F ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว F หรือ F หรือ T ก็เป็น T F หรือ F ก็เป็น F จะได้ว่าข้อนี้มีค่าความจริงเท่ากับ P ซึ่ง Q เราคือ T จะได้ว่า T แล้ว P ก็จะได้ P ซึ่งเราไม่สามารถสรุปได้ว่า P มันคือค่าความจริงอะไร ก็ไม่สามารถตอบข้อนี้ได้ ทีนี้นิเสธ P หรือนิเสธ Q แล้ว R R เราเป็นเท็จ อะไรก็ตามมาเท็จจะได้นิเสธของตัวข้างหน้า ก็คือนิเสธของก้อน P หรือก้อนนิเสธ P หรือก้อนนิเสธ P หรือนิเสธ Q เราสามารถกระจายนิเสธเข้าไปได้ แต่ว่าต้องสลับเครื่องหมายจากหรือกลายเป็นและกลายเป็น P และ Q แสดงว่าก้อนนี้สมมูลกับ P และ Q ซึ่ง P เราคืออะไรไม่รู้ แต่ว่า T เราคือ เอ้ย Q เราคือ T อะไรก็ตามและ T ก็จะได้ก้อนนั้น เพราะว่าถ้าเป็นเท็จและจริงก็จะได้เท็จ จริงและจริงก็จะได้จริง อะไรก็ตามและ T ก็จะได้ P 2 ข้อนี้ข้อ 3 ข้อ 4 สรุปไม่ได้ เพราะว่าโจทย์ยังบอกข้อมูลไม่ได้ว่า P เป็นอะไร แต่ว่าข้อนี้ตอบได้2ข้อก็คือข้อ 1 กับข้อ 2 เพราะว่ามันเป็นจริงทั้งคู่ ข้อ 2 จึงตอบข้อที่ 1 กับข้อ 2 ครับ